เคยไหม โซฟาสวยแต่นั่งไม่สบาย หรือเบาะเดิมยุบเสียทรงเร็วจนนั่งแล้วปวดหลัง ถ้าใช่นี่คือของที่คุณกำลังตามหาอยู่ เราขอเสนอแนะนำเบาะรองนั่งยางพาราสั่งตัดพิเศษที่ออกแบบมาให้พอดีกับเฟอร์นิเจอร์ทุกรูปทรง ไม่ว่าจะเป็นชุดรับแขกห้องนั่งเล่นห้องประชุมหรือมุมพักผ่อนในบ้าน เบาะยางพาราแท้ นุ่มแน่นเด้งรองรับสรีระได้ดีเยี่ยมไม่ยุบง่าย นั่งนานก็ยังคงรูป ระบายอากาศได้ดีไม่อับชื้นไม่เก็บกลิ่นปลอดภัยต่อเด็กผู้สูงอายุและผู้แพ้ง่าย คุณสามารถเลือกปลอกได้ทั้งปลอกผ้ากำมะหยี่ปลอกผ้าฝ้ายปลอกผ้าคอตตอนหรือจะเป็นปลอกหนัง PVC ปลอกหนัง PU มีซิปถอดซักได้ มีให้เลือกหลากหลายโทนสีสัน จะเป็นโซฟาทรงเหลี่ยมทรงโค้งทรงกลมหรือเข้ามุมแบบไหนเราก็สั่งตัดได้หมดเป๊ะทุกรูปทรง อยากให้บ้านดูหรูขึ้นน่านั่งขึ้นและนั่งสบายขึ้นทุกวัน สนใจสอบถามได้ทางไลน์และเบอร์โทรนี้ขอบคุณมากค่ะ